คุยแล้ว คุยแล้วเหรอ คุยกับป๊าว่ะ คุยว่าอ๋อเหรอป๊า เหรอหนูรอมาม่าใช่ไหมลูก มาม่ามากี่โมงคะ มาม่ามา6 โมงเย็นเหรอ ใช่ไหม ใช่ไหมบอกป๊าหน่อย โอ้ ใครอารมณ์ดีนะ หนูอารมณ์ดีเหรอลูก ใครอารมณ์ดี ใครอารมณ์ดีบอกป๊าหน่อย อึ๊บ อึ๊บ ว้าย ว้ายวันนี้ทำอะไรบ้างป๊าพานอนคว่ำใช่ไหมลูก ป๊าพานอนคว่ำ ป๊าเอาผ้าอ้อมออกให้ก่อนผ้าอ้อมที่ปูที่นอนนะ อะไรนะกาแฟ กาแฟเหรอ ไม่หนูกินกาแฟไม่ได้ ว่าไงนะลูกกาแฟ กินอะไรนะโยกเยกก่อนโยกเยกโยกแขนอุ้ยมือเย็นจังเลย หนูอาบน้ำเสร็จเหรอลูก อาบน้ำเสร็จเหรอ ใช่ไหม ใช่ไหมคะ ใช่ ใช่เหรอ หนูอาบน้ำเสร็จแล้ว ใครเล่นน้ำลายเหรอ โอ้ยพิมพ์เล่นน้ำลายเหรอลูกเดี๋ยวป๊าป๊าเช็ดออกให้นะ ป๊าเช็ดออกให้หนูก่อนฟุ๊บอ้าวหายแล้วเอาเล่นอีก ฟุ๊บเล่นอีกไหม เล่นอีกไหม เล่นอีกไหมลูก ฮะ เฮ้ยหนูจะคุยเหรอ โอ้ยจิ้ว หนูไม่ได้คุยหนูอัดจิ้ว หนูอัดจิ้วเหรอลูก จิ้วค่ะ น้องพรีมครับเด็กหญิงพิญญาพัฒน์ตอนนี้อายุได้2 เดือนกับอีก10 วันครับ หนูจะคุยด้วยเหรอลูก หนูก็คุยได้แล้ว บอกย่าสิย่ามาแล้ว หนูคุยว่าอะไรกาแฟเหรอลูก
บอกว่าอะไรนะ
กาแฟ
เหรอ กาแฟเหรอ
ใช่ไหม
เหรอ
อุ๊ยจิ้ว เอาขอผ้าห่มหน่อยค่ะ ขอผ้าห่มหน่อยคุณย่า
ใจไปรถอาตัวพ่อน่ะมันโอนไปยาก โอนไปยาก
ว้าว
ใจไปเลย
ว้าว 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 ว้าว
เอา
มันเย็นเหรอลูกมือเย็น
ไม่เย็นเดี๋ยวใส่ถุงมือลูกอะ
มือเย็นแล้ว วันนี้หนูนอนนานไหมบอกป๊าสิ นานไหม นอนตั้งกี่ชั่วโมงเนี่ยต้องปลุกมากินนมใช่ไหมลูก นานนานใช่ไหมคะ
แล้วอะไรก็แล้วบ่ได้
หนูนอนนานๆใช่ไหมลูก ตอนนี้ย่าเอา ถุงเท้าแล้วก็ถุงมือมาใส่ให้
อืม
ใช่ไหมลูก ใช่ ใช่ ใช่ค่ะใครยิ้มสวยนะบอกป๊าก่อน ใครยิ้มสวยนะ พิมพ์ยิ้มสวยเหรอไหนยิ้มให้ป๊าดูหน่อย นี่ ยิ้มแบบนี้เหรอ <laughs> ยิ้มหรือหาวนอนลูก
อ่ะยิ้มหน่อยค่ะอ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยนะคะอ่ะยิ้มแล้วอ่ะน้องพิมพ์ยิ้มชะ
แม่มันอยู่ฝั่งนี้
ชะ
แม่มันอยู่ฝั่งนี้ มายืนฝั่งนี้
เดี๋ยว ใส่รองเท้าให้หนูก่อน เดี๋ยวเราเห็นให้เรายิ้ม
ฮึบฮึบ ว้ายใครยิ้มสวย และใครยิ้มสวยลูก
อ่ะยิ้มหน่อยค่ะ
ยิ้มสวยค่ะ
น้องพิมพ์ยิ้มหน่อยเร็วยิ้มหน่อยเร็วอ่ะยิ้มหน่อยลูกอ่ะยิ้ม
ไม่เป็นไรหรอกลูกเนาะเราก็คุยกันปิ้กตินี่แหละ
ย ม อุ้ยหน้าใหญ่ให้เว้ย ทำไมหน้าใหญ่จังเลย
ป้าพาหนูไปชั่งน้ำหนักเท่าไหร่นะ5 โลกับอีกเท่าไหร่ลูก
เฮ้ย เหรอน้ำหนักขึ้นแล้วเหรอ
5 กิโลกับอีก2 กรัม
เก่งมากเลยอ่ะตบมือให้หน่อยตบมือให้พิมพ์หน่อย
5,000 กับอีกเท่าไหร่
เอออ่ะตบมือให้หน่อยค่ะ ตบมือให้หน่อยค่ะ
5,020 กรัมแล้ว
ตบมือให้หนูหน่อยค่ะ
ไม่ใช่ 5,020 5,200 กรัม
นั่นเห็นไหมน้ำหนักขึ้นแล้วเก่งมากนอนเยอะๆนะลูกนะกลางคืนนะ นะอย่าเอาเหมือนเมื่อคืนนี้นะตีสี่ย่าได้นอนอ่ะย่าโทรมหมดเลย
โอ้ เป็น
ย่าโทรมหมดเลย
ย่ามาร้องเรียนเหรอลูก ย่ามาร้องเรียนสารทุกข์สุขดิบเหรอ
ร้องมาร้องมาตั้งแต่เช้านู่น แม่
ร้องเรียนแล้ว
หมวยเอ้ยแม่น่วมหมดแล้วลูกเกือบไม่ขึ้นว่ะ
<laughs> ใครเป็น ผู้ก่อการร้าย
เกือบลุกไม่ขึ้นว่ะย่าน่ะ
<laughs> ใครเป็นผู้ก่อการร้าย
ฮะ ฮะ
หนูเหรอ
ชกย่าจนน่วมหมดเลย
<laughs> ไม่ใช่หนูไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายหนูเป็นผู้ก่อความไม่สงบเหรอ
น่วมทั้งตัวเลย
ไม่ใช่อีกหนูเป็นอะไรนะเป็นเด็กน้อย alert เอ้ย
<laughs> ก็หนูไม่นอนอ่ะ
เป็นเด็ก alert ไม่นอน
เออ
<laughs> พยักหน้าด้วย
เออ
คืนนี้นอนไหม
เออ นอนนะ
นอนไหมลูก นอนนะ โอเค โอเคค่ะ บอกว่าป๊าก่อนวันนี้หนูจะนอน ใช่ไหม ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
คุย ว้าย ว้ายตานะเขากำปั้น ตาโตเขากำปั้นเลย
คงจะไม่นอนง่ายหรอกเนาะ
ไม่ต้องนอนเนี่ยคุยอยู่ซะนี่นะ
นะลูก เดี๋ยวเราก็คุยกันไปเรื่อยๆแล้วก็หิวแล้วก็กินนมอีกเอ๊ะป๊าให้กินนมตอนไหนนะ
คุยซะนี่เดี๋ยวเขาเดินเด้อ เออ เออ
บ่ายสาม น่าจะบ่ายสามกับ4 โมงแล้วลูก ตอนนี้ก็จะ6 โมงแล้วแหละ5:35แล้วลูก ว้ายเล่นน้ำลายอีกแล้วเหรอ อันนี้ใครนะ น้องพรีม อันนี้ป๊าป๊า น้องพรีม ป๊าป๊า น้องพรีม ชอบใจ ชอบใจ ชอบใจค่ะ หลับตา หลับตาก่อน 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 ตาเอเหรอลูก โอ้ ตาเอเหรอคะ เออ โอ้เอออ๋ออ๋อเอเอได้หลายคำมานะเนี่ย ได้ยาวกว่าเดิมอีก อ๋อ เหรอลูก อ๋อเหรอคะ ก็ผิดจากสัปดาห์ที่แล้วครับ สัปดาห์ที่แล้วกลับมาบ้านก็ จะเสียงประมาณสั้นๆกว่านี้ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มมี ทำเสียงยาวๆจะอยากคุยและอยากสื่อสารและ อันนี้ก็ ส่วนในส่วนของ ขาน้องก็เริ่มยืดออกมา แต่ว่าผมยังไม่ได้วัดเป็นเซนติเมตรหรือว่าความยาวเท่าไหร่ เดี๋ยว รอบนี้ผมจะลองเก็บ สถิติดู รวมทั้งความยาวของแขนแล้วก็ลำตัวช่วงอก แล้วก็ส่วนหัวที่วัดที่ต้องวัดเนาะ ไม่รู้คุณหมอเขาวัดไปทำไมนะลูกเนาะ น่าจะดูพัฒนาการเจริญเติบโตครับว่า เด็กน้อยอายุ 2 เดือน 3 เดือนเนี่ยเขา มีอะไรที่มัน ต้องมีวิวัฒนาการที่มัน เพิ่มขึ้นมานะลูก แล้วก็ มีอยากเล่น อยากนอนน้อยกว่าเดิม ก็กินได้